อื้อหือหวานเจี๊ยบครับ นี่ครับ จัดให้แล้วครับ ตามสัญญาครับ ลูกค้าหลายคน request บอกพี่จัดเป็นชุดให้ผมเลยได้ไหม ขอแบบแจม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 อ้าวจัดให้แล้วครับ กับเจ้าคันตัวใหม่ครับ คัน IKA OKTOBER ครับ ตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบหก Blank Super X Cross Guide Six ทรง K ปลายเด้งเด้งผิวๆ แบบนี้เลยครับ ปลายโคตรเล็ก ปลายโคตรเล็ก น้ำหนักโคตรเบา ดีไซน์สวยๆ แนว เจ ดี เอ็ม แบบนี้ครับ จับคู่กับรอก Asari Pro Hunter นะครับ Vanish นะครับ ดูเผินๆนึกว่าถือรอก Vanford ตัวละ เจ็ดพัน กว่านะครับนะมีซีลกันน้ำทุกจุดครับ ลูกปืนสแตนเลสหกตลับกันน้ำเค็มแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นรอกตกปลาหมึกนะครับ เป็นรอกตีปลอมชายฝั่งของทางเมืองนอกเขานะครับและพอนำมาจับคู่กับนี่เลย IKA สีแดงเรียกได้ว่าเกิดมาคู่กันเลยนะครับ เกิดมาคู่กันเลยนะครับ ให้ดูความเด้งนะครับ คันนะครับ ความยาว แปด ฟุต หก สองท่อนนะครับ เวท ML นะครับ blank เป็น Super X Cross ทั้งเส้นออกแนวแบบตึงๆหน่อยนะครับ เวทจะอยู่ที่ พี อี ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดห้า ครับ น้ำหนักเหยื่อที่แนะนำ ห้า กรัมจนถึง สามสิบห้า กรัมนะครับ แต่ที่ซองเขาน่าจะตีผิดนะครับ ที่ซองเขาตีมา เจ็ดสิบ กรัมเลย ผมว่ามันมันเกินไปหน่อยนะครับ เพราะว่าปลายเขาค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็เด้งมากนะครับ เห็นไหมอ่าถ้าแนะนำครับ น้ำหนักที่ดีเลยนะครับ ตีแบบตีสนุกสนุกก็ เจ็ด กรัม สิบ กรัม สิบห้า กรัม คิดว่าตีกำลังดีนะครับอ้าวลองจับคู่กับสีทองให้บ้างครับ บางคนชอบแบบว่าสีสันตัดกันหน่อยนะครับ ก็เป็นรอกดำขีดแดงตัดสีทองครับ สวยๆแบบนี้แจ่มๆแบบนี้ครับ ชอบสีไหนก็ทัก inbox ด่วนๆนะครับ แจ้งแอดมินได้เลยครับ พี่ผมชอบคันสีทองครับ พี่ผมชอบคันสีแดงนะครับ ครบชุดพร้อมส่งครับ ทางร้านแถมสายเอ็นฟูโลนะครับ ตกปลาหมึกให้หนึ่งม้วนนะครับ แล้วก็โยแบบสุ่มให้อีกหนึ่งตัวแล้วกัน ตอนแรกว่าชุดนี้จะไม่แถมโยแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจัดโยแบบสุ่มแถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ไปถึงลูกค้าจะได้ครบชุดพร้อมตกนะครับ ชุดนี้ผมลองรวมเล่นๆแล้วนะครับ มันจะอยู่ประมาณนัก สองพันสองร้อย นะครับ โดยประมาณรวมทั้งหมดแล้วนะครับ รวมส่งนะครับ อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย แต่ว่าเดี๋ยวจัดโปรปีใหม่ให้ครับ เอาไปเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ของแต่งจุกๆ ของแต่งจุกๆไปเลยนะครับอ้าวไล่ให้ดูความสวยนะครับ มีสองสี เวลาสั่งซื้ออย่าลืมแจ้งแอดมินให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเอาคันสีทองหรือคันสีแดงนะครับ รอกมีสีเดียวครับ เบอร์ สองพันห้าร้อย แขนคู่ มีซีลกันน้ำเข้าทุกจุดนะครับ ลูกปืนสแตนเลสหกตลับนะครับ จะหมึกจะปลาขอให้บอกครับ ชุดนี้รับจบพร้อมลุยนะครับ ครบชุดพร้อมส่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นครับ สวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลย อ้าว สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่าคันผมได้มาสีละสิบคันแค่นั้นเอง ตอนแรกว่าจะไม่จัดแล้วนะครับ กลัวมันหมดก่อนนะครับ แต่ว่าลูกค้าหลายคนก็ request ครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อแต่คันไปนะครับ อยากให้ช่วยจัดเป็นชุดให้หน่อยนะครับ บางทีนึกภาพไม่ออกทางร้านก็ต้องจัดให้นะครับ รับประกันความสวยครับ บอกแล้วคอนเซปต์ร้านหทัยนะครับ ใช้ดีอย่างเดียวไม่ได้ครับ ถือไปมันต้องเท่ด้วยนะครับ ถือไปมันต้องเท่ด้วย อ้าว สนใจก็แจ้งแอดมินด่วนๆนะครับ